สบายดีพี่น้อง พบกับช่องบ่าวปรีชาเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมายามเลาะยามเบ็ดคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเฮาสิหมานอยู่เนาะมื้อนี้ มาลุ้นหลังแรก เขาก็ใส่ไว้บ่อนเก่า ไปลุ้นหลังต่อไป บรรยากาศตอนเช้า อากาศเย็นๆ พี่น้อง บ่มีลมแต่แบบอากาศเย็นๆ เนาะ เย็นนำหมอก ใกล้สิเริ่มฮอดหน้าหนาวแล้ว หน้าหนาวก็ใส่เบ็ดแขวนพี่น้อง แต่ก็ต้องให้น้ำบกกว่านี้ก่อนเนาะ เพราะว่าช่วงน้ำขึ้นนี่ปลาเพิ่นบ่อึดบ่อนอยู่พี่น้อง เพิ่นหมุนไปตามป่าไม้เนาะ แขวนเบ็ดก็บ่ค่อยถืก แบบถ้าน้ำลดนี่น้ำมันสิลง ปลาน้ำมันก็สิบ่หลายพี่น้อง ปลามันก็สิออกมาหาอยู่หากินอยู่ทางนอกเนาะ ครึ้มอยู่เด้อมื้อนี้ ครึ้มแบบคือสิบ่มีฝนเด้อพี่น้องมื้อนี้ ครึ้มบ่แฮงเนาะ ครึ้มแต่ตอนเช้าๆ ซื่อ สวยมากก็สิแดด เลาะหลังกัน มีหยังถืกอยู่บ่เด้ ยังบ่เห็นจักโตอยู่ ประมาณนี้บ่ โอ้ย ถืกแล้ว ปลาเป้าอีกแล้ว ปลาเป้ายังบ่ถืก ปลาเป้าบ่เอาเพิ่น ปล่อยเพิ่นอยู่หั่น ยามมองพี่น้อง ยามมอง มอง เนาะ ปลาถืกเนาะ ปลา ป๊าบ ปลาปากพี่น้อง ลูกใหญ่ ปลาปาก ปลาปาก เดี๋ยวหนึ่งโต พี่น้อง โตแรกแหกหมานมาแล้ว เห็ดปากเนาะ มองขาดเลย ไปต่อ อันนี้จะถืกอีก มีปลาปูถืกอีก พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง กางมองเลย ก็ได้ตลอดจ้ะ มื้อละโตเท่าใด น้ำสุกเข้าไป น้ำสุกเข้าไปจะฟัง
สบายดีป้าลุง
หลังจากมาแต่คลองก็ปลาก็บ่ได้พี่น้อง ก็สิพากันมาหาเบิ่งเห็ดไคเนาะ หาเห็ดไค เกือเป็ดเกือไก่พี่น้อง แล้วก็เมือ ฮะ พี่น้อง หาเห็ดไคออกกะ อันนี้ดิ ฮะ อันนั้นเห็ดนะ เห็นปะ
เห็ดไค เห็ดไค
นี่ ในใบตองนะ
เห็ดไค
นั่นในใบตอง เขี่ยดูใบตอง เห็นแล้วพี่น้อง หนึ่งดอก
เอ๊ะ มุด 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 เอามาบีนั่น เก็บหักเอาโลด หักเอาโลด
โอ้ย
หมด โอ้ย
เนี่ย ไปเลาะต่อไปพี่น้อง
นะ
เลาะหาเห็ดไคแถวนี้เนาะ เห็นอยู่บ่น้องติ
ให้มาเขี่ยนี่ค่ะ
เออ มีคนหาหลายเนาะ เขาก็มาเขี่ย
มันไม่ได้อยากมี
นี่ดอกน้อยๆ นี่ ดอกน้อยๆ สองดอก มันไม่หรอก
เอาพอ
เก็บเอา ดอกน้อยก็เอา เออ เฮาบ่เอากับผู้อื่นก็เอาเนาะพี่น้อง หาได้ดอกนั้น เอาได้ไหม
มีบ่เฮ้ย ปาตีมาใส่
เอามา เก็บไปเลาะไปเรื่อยๆ นะ เลาะหาไปเรื่อยๆ
เนี่ย ดอกเห็ดไข่
นี่พี่น้อง
เห็ดตะ
มีน้อย มีถืกคนนี้ดอก
เห็ด
พี่น้อง เห็นอีกแล้วพี่น้อง ดอกใหญ่เนาะ นี่พี่น้อง
นี่มันหัก
เอามาใส่โลด ใส่คุ
เอ้ย เลยได้ดอกแล้ว
ได้สามสี่ดอกครับพี่น้อง
เอาไปเห็ดหมุ่นเลยพ่อจะเห็น พ่อ พ่อเสียมเขาเอ้ย
เคลียร์หาโลด ได้หลายดอก เคลียร์หาดูโลด พี่น้อง เห็นอีกแล้ว ดอกงามเนาะ น้องติ
งามงาม มันจูบมัน
ได้
มันใหญ่ๆ ขนาด
คนก็มาหาหลายเนาะ เห็นแต่ฮอยเสียมเพิ่น เคลียร์หาแถวใบตองนะ เคลียร์ใบเตือใบตองปก
เขาเอา มันแม่นบ้ง
บ้งกิน ดอกน้อย
เนี่ยติ เขาเอา บ่ แล้วมัน มึงสิไปแหย่มันเหรอ นี่นะ
จักดอกละ
คือกันบ้งกิน
สองดอกว่ะ
นางรักบ่ไปหาเขี่ยแล้วมันสิเกิด มึงสิบ่ให้กูเขี่ยบ่ มันก็บ่ได้กินแหละ บ่ให้กูเขี่ยกูบ่ได้กินแหละ เนี่ยให้มันเกิดตัวแคนมัน
เฮ็ดหยัง
แม่น
เห็ดขี้เบื่อปะ เนาะ เห็นอีกแล้ว น้องตีน้องตาเพิ่นเขี่ยหาเนาะ หาไปเรื่อยพี่น้อง สิพอแกงเลย สิพอป่นแล้ว
นี่นะ
ใช่ จิ้มเอาโลด
เบิ่งเห็ดสิมัน ดอกน้อยมาแล้วเนาะ
นี่
นี่มาเอาดอกนี่
ตัดเอาลูกตีนมัน นี่ก็ได้หลายดอกเติบเลยเนาะ ลงหาปลากะบ่มา
โอ้ย หมุ่นเลย อุ้ย
เคลียร์หาด้วย แถวใบตองนะ
เอาได้เด้
ตาเห็นอยู่บ่
หมุ่นพ่อ หมุ่น
เคลียร์หาโลด
อ้าว หมุ่นอีกแล้ว หมุ่นอีกแล้ว เฮาบ่เห็น เฮาบ่เขี่ยไม้เฮา มันบ่ได้ โอ้ เดี๋ยวเห็ดตกใจว่า
เอามาใส่คุด้วย
เห็ดเต็ม นี่น่ะเห็ดนะ คือเห็ดไข่มันน้อยอยู่ มันก็ยังโป่งอยู่เลย เวลานี่นะ
เด็กๆก็หาเขี่ยหาอยู่พี่น้อง ก็ได้หลายดอกแล้วเนาะ จะจุ่มพอดีแกง เออ
พ่อ มาเก็บอีกเด้อพ่อ มันสิโป่งอีกนะ มองนะพ่อ
เออ เออ เคลียร์หาแล้วลูก เคลียร์เลาะไปเรื่อย เทื่อเห็น เทื่อก็บ่เคลียร์ก็บ่ค่อยเห็นพี่น้อง เพราะใบตองเพิ่นปกไว้เนาะ
ปลา บ่แม่นนก
โพนข้างนาข้างเถียงมันน่ะ ก็เห็นเห็ดปวกตาบเนาะ จิ้มเอาโลด
บักใหญ่เนาะ อันนี้แหละแม่มาเอาหลายๆ เพราะ
อ๋อ ดอกเพิ่นงามๆ เลยเนาะ
ปุ๊อยู่เนาะ
อันนั้นดอกหนึ่งลูก ดอกหนึ่ง เออ
โอ้ย
นี่แหละ อันนี้แม่พี่น้อง ดอกเพิ่นอ้วนอ้วน อ้วนอ้วน
เนาะ ลองดู อันนี้แหละ แม่เอาให้กระดอกอ้วนกันอีกพ่อเอ้ย
จิ้มเอาโลด
หวานเด้ อ่ะ ตีน
กะอย่ามัน ปะมันแล้ว
ปะแม่นมันเกิดตีนมันน่ะนะพ่อนะ ดอกนี่ เฮ้ย ตีนมัน
กะอย่ามัน กะอย่ามัน
เบิดแล้ว
ใส่คุ ใส่คุ เลาะหาอีกดู
เออ เต้เอามาถมเมียน แม่นให้มันเกิดนั่น
แจ้ว แจ้วเด็กน้อยก็ดี เห็นอีกแล้วสองดอก นี่ดอกนี่ ได้หลายดอกเนาะ หาไปหามาก็เริ่มสิพอแกงแล้ว ทั้งเห็ดไคทั้งเห็ดปวกตาบ ลงมาลูก เด็กๆ มันเก็บเนาะ
เห็ดเฟืองก็ให้พ่อ
ต้องสิจีบเอาเนาะ ให้น้องตีเป็นคนจีบ
มันคือบ่ดอกอ้วนเนี่ย
จีบเอาเนาะ ต้องมีดบาดมือเด้อ
มีดจะสิหัก
ปาดดิ
ปาดเอามาไปขุด
มา นี่พี่น้อง ดอกงามๆ เนาะ
นี่ดอกนี้
เห็ดปวกก็สิดอกใหญ่นะพี่น้อง
นี่พ่อ
เป็นพวก
ดอกอ้วน
เห็ดปวกตาบขาวเนาะ
ในช่วงมีเห็ดอันไหนพ่อเนาะ เห็ดก่อ มันอยากออกเลย
หาไปหาก็เริ่มสิพอแกง
เสียง
มา ปลาดอกแน่นๆ เนาะอันน่ะ
ปังเลยพ่อเอ้ย
แน่นๆ อ้วน พอแกงแล้ว
เบิดแล้ว
หาเราเบิ่งเห็ดไคต่ออีกอยู่แถวคันหนองครับพี่น้อง ไก่ก็เหลือสี่โต
เป็ดบ่เห็น
เป็ดพัดบ่เห็นพี่น้อง สองโต 3-4 มื้อ เลาะหาจนเมื่อยยังบ่เห็น
เขากินแล้วเออ
เหลือแต่ไก่สี่โตเนาะ
เป็ดง่ายก็ตายพ่อเอ้ย
เออ
ไก่ให้มีจักโตพ่อ
สี่โต
มันตาย มันตาย ไก่เจ้าเพิ่นน่ะ เอาไก่แม่แดงดิ
พอละ พอละ เด็กๆ ก็เคลียร์หา เก็บมาลูก
โอ้ย สบายจ่อย อุ้ย อุ้ย หนังหอด
เคลียร์ให้อีก ข้างๆ หนอง ระวังในคันหนองเนาะ คันแดนกลาง
คันหนองกลาง
แม่น เคลียร์หาลูก เคลียร์หา
หม่องเคยออก แต่ตะกี้ลุงมีบ่เห็นเห็ด บ่เห็น เห็นหม่องมีเอา เพิ่นบ่เห็นนะ พากันหัวเลยนะ
เสียงเว้าแจ้วแจ้ว
เฮ้ย ดอกน้อยมา ให้มาเห็นหมู่ บ่แม่น ติโกน มันสิโตนน้ำสิรัด
ออกบ่หลายเนาะ เห็นดอกเดียว
ถ้าบ่มีก็หลายเท่าแหละ พ่อเฮามาเก็บเพิ่นนะเนาะ อันนั้นก็จะโดนแล้ว
ออกมาเกือเป็ดเกือไก่ก็หาเลาะมาเห็ดก็ได้พอป่นครับ มีเห็ดปวกตาบ เห็ดไค นี่ เห็ดปวกตาบดอกงามๆ เนาะ ดอกอ้วน
ๆ นะพ่อนะ ถ้าออกมันดินทรายพ่อเนาะ
เนี่ยดอกอ้วนๆ ตุ่มพอป่นอยู่พี่น้อง บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นา ตึกสวนมันเถียงข้างพี่น้อง มันก็งามๆ ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์
ต่างๆ เด้อป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
บ๊ายบาย สบายดีป้าลุง บ๊ายบาย